สนุนให้ผู้ปฏิบัติงานในได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์วิเคราะห์สถานการณ์และสภาพจัดขึ้น มีกลุ่มเป้าหมายตำรวจ ยี่สิบ อำเภอและผู้สื่อข่าว ห้าสิบห้า บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมจึงขอในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์
อบรม จาก สถานีตำรวจนะครับในทั้งทุกทุกอำเภอในจังหวัดอุดรธานีนะครับ ท่านผู้สื่อข่าวนะครับ ท่านหัวหน้าบ้านพักเด็กนะครับ ที่มาช่วยกันในวันนี้ สืบเนื่องจากว่า มันจะมีความซับซ้อนขึ้นไปนะครับแล้วยัง ยังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะครับ ถ้าเราดูข่าวอยู่ในประเทศไทยนะครับมีการค้ามนุษย์เยอะมาก จริงๆแล้วมันมันข้ามจะเป็นคนจัดทำรายงานเรื่อง สถานการณ์การค้ามนุษย์ อันดับ tier สองขึ้นนะครับเป็นเวลาสองปีแล้ว tier สอง สองการค้ามนุษย์นะครับ ถ้าเมื่อไหร่มันขึ้นเป็นเลขสามนะครับ
นี้นะคะก็ถูกศาลจริงๆแล้วความผิดตรงนั้นเนี่ยมันมันเขายังไม่ได้พิสูจน์ถึงค้ามนุษย์แต่มันเป็นเรื่องของพรบคุ้มครองเด็กแต่มันคาบเกี่ยวประเด็นก็คือว่าก็คดีนี้จะต้องถูกจ่ายค่าปรับให้สามหมื่นเขาไม่มีเงินจ่ายค่าปรับก็เลยถูกกักแทนค่าปรับเพิ่งออกจากเรือนจำไม่กี่วันนะคะแล้วก็หายไปจากชีวิตเราเลยเราไม่กล้ามาที่เราเด็กก็ส่งคืนให้พ่อแม่แล้วถามว่าแค่เราเห็นเด็กขอทานในเรื่องมันโยงไปถึงอีกตั้งเยอะนะคะแล้วมันก็โยงถึงค้ามนุษย์ถ้าผู้ชายที่ยืนเฝ้าไม่ใช่พ่อเลี้ยงผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แม่แล้วเป็นคนอื่นเราเชื่อว่ามีแบบนี้อีกนะคะ มีเรื่องบังคับขายพวงมาลัยตามถนนและร้านอาหารเมื่อคืนไม่ได้สำรวจอุดรนะผ่านไปยูดีนิดนึงไม่แน่ใจว่าเรามีเรื่องของเด็กขายพวงมาลัยและเล่ขายดอกไม้ในช่วงวาเลนไทน์หรือไม่จะนำเรียนว่าส่วนหนึ่งนะคะในภาคใต้ของไทยเราพบเป็นเด็กสัญชาติกัมพูชาเชื้อสายเวียดนามพูดไทยชัดพูดดีไหว้สวยกว่าเด็กไทยแต่งตัวน่ารักเรียบร้อยอ้อนอ้อนได้ซื้อนะคะแล้วเด็กพวกนี้ฝึกภาษาอังกฤษคุยกับฝรั่งได้ขายได้ดอกไม้สิบสี่บาทเราเหมือนคิดว่ามันน้อยนะคะถ้าสิบสี่บาทพอหมดปุ๊บเด็กโทรศัพท์ไปบอกผู้ใหญ่เอามาให้เด็กก็ขายจนถึงตีสองกรณีนี้เราเจอที่สมุยที่ภูเก็ตเยอะมากนะคะแล้วก็ ปรากฏว่าเอเย่นเนี่ยเป็นคนเวียดนามนะคะแล้วก็ไปซื้อพ่อแม่ซื้อเด็กมาจาก บริเวณชายขอบทะเลสาบในพนมเปญนะคะแล้วมาขายทางใต้เราไม่มั่นใจว่าอุดรนะขณะนี้สถานการณ์แค่ไหนเพราะเมืองนี้เปลี่ยนไปเยอะในรอบ ยี่สิบ ปีที่เจอนะคะอุดรเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วเพราะฉะนั้นหลายๆเรื่องอาจจะเจอนะคะกรณีสุดท้ายเป็นกรณีที่น่าสนใจที่สุดเรื่องกรณีแต่งงานกับชาวต่างชาติเดี๋ยวตอนบ่ายทางทางกรณีของกลุ่มหญิงสู้ชีวิตอาจจะคุยกับท่านได้ว่ามันไม่ใช่ทุกกรณีแต่มันมีบางกรณีใช้รูปแบบการแต่งงานเพื่อเข้าไปขายในเยอรมันหรือในประเทศอื่นอันนี้ท่านอาจจะได้ยินแล้วตัวเลขนี้มันเกิดขึ้นสูงในจังหวัดแถวๆนี้ด้วย
เห็นลูกก็ร้องไห้กันใหญ่ เพราะว่าลูกนี้หายออกมาจากบ้านแต่วันศุกร์นะครับ ก็ได้แจ้งความที่อำเภอเพ็ญไว้แล้ว เรื่องมันยิ่งสาวยิ่งลึกๆลงไปทีนี้ มันก็เลยไปแจ้งความตำรวจว่าจะดำเนินข้อหาลักทรัพย์ ก็เลยเมื่อคืนสามทุ่มกว่ายังไม่ดำเนินการต่อ
แล้ว แล้วเด็กมันที่ไปบังคับแก๊งนี่มันถูกทำร้ายถูกอะไรไหม
นี่ครับบาดแผลที่ผมถ่ายมา ก็ถูกทำร้ายทารุณให้ไปขโมย ลักทรัพย์
โอ้ยแล้ว เด็กผู้ มันคล้ายๆความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญาเรา